สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรครับ
ช่วงนี้เราขออนุญาตแจ้งเวลาครับ
เบิ่งคนครับพี่น้อง
ฐานจุดที่ห้า
ตั้งแต่ทางเขาครับ
หมายเลขหกของนางสาวทิพารา
ยางมาเกือบสองกิโลแล้วครับ
จากค่ายเพชรพนมครับสามร้อยห้าสิบแปดวินาทีฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขหกสิบห้า
กำลังหอดกำลังสหอดฐานจุด ยางสองกิโลครับมื้อนี้ครับ จากทางเขา
ของนายจิรายุทธนะครับจากค่ายเพชรเวลาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนฐานจุดที่สี่หมายเลขสามสิบสี่ของนางราตรีไวเลอร์จากค่ายสิรินภาครับหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนเชิญครับ
ย้อนว่ารถกระติดคนกระหลาย คนแบบ
ถ้วยละสิบสองบาทนะครับมีน้ำบริการเติมให้ด้วยนะครับถ้วยละสิบสองบาทนะครับ
คนแบบหลายครับพี่น้อง
ฐานที่หนึ่ง
ผม
เดี๋ยวผมดูดึงเชือกอยู่
หมีชิมได้ครับทานฟรีนะครับและชิมได้นะครับทานฟรีก่อนที่สินค้าชิมจะหมดนะครับ
ถ้ามาปุ๊บผมปล่อยเลยนะครับ ฐานที่สามเบอร์หนึ่งแปด อธิวัฒน์รัศกาไฟแสนไพ่โพเงิน
อาเสียไล่อันหัวหน้าเสียไล่หมวกดำมานะ
จากไล่บ่ไล่เนี่ยแมนมัดตลอด
เออ
เออ
อันหัวหน้าใหญ่ท่านนั้นถือโทรศัพท์อยู่แหม
คนสวยๆด้วยเนี่ยคนสวยๆที่อยู่ตรงนั้น
อัน คนสวยถือโทรศัพท์ถ่ายอยู่นี่แหม
ขออนุญาตนะครับ
อ่ะเย่เออ
ยืนอยู่บนภูก็สูงแล้วนะครับ
คนพี่น้อง
มันบังคนอื่นด้วยนะครับ
เออ เออมันมันมันบ่ได้ว่าอย่าง
ครับผม
อัน
ความพร้อมความพร้อมความพร้อม
ผู้หัวหน้าใหญ่กำลังโทรศัพท์อยู่คือกันนะว่าเออเป่าลงมาครับ
ชัดเจนชัดเจนครับชัดเจนแล้ว ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า ฐานที่สี่ว่าไงครับ
คนแบบเยอะ
เออแสดงว่าพร้อมเนาะ
เอา
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลข ห้าสองศูนย์ ของเด็กหญิงปณิดาบายัน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป go
ต่อไปนะครับท่าน ฐานที่สี่ท่านอาจารย์นัมเบอร์หนึ่งสามนะครับเอาข้อมูลไปก่อนครับ
ครับผม
นาย ชิธาพัฒน์
เจริญลำ
เจริญล่ำอยู่แต่ว่าผลวงเล็บบัตรผมอ่านบอกเอาด้วยความเคารพโอนไปทั้งท่านอาจารย์เลยครับ
ครับผม ครับผม ยังไม่พร้อมนะครับฐานที่สี่ยังไม่พร้อมสีฟ้าฟ้า
เออ
ฐานที่หนึ่งพร้อมนะครับขอข้อมูลฐานที่หนึ่งเลยครับ
ฐานที่หนึ่งนะครับฐานที่สองเบิงเดอร์หัวหน้าใหญ่ล็อกล็อกไว้ทุกคน
เออ
ได้ความเคารพฐานที่สองนะครับ
ฐานที่สองนี่เป็นบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟล้าน
บัง บังไฟล้านคนนี้บ่บ่เป็น
เออ เบอร์สี่สี่ ฐานที่หนึ่งเบอร์สี่สี่นะครับ
อันท่านอาจารย์คันว่าล้านเนี่ยมันมันกระทบกระเทือนผมอยู่ดีครับ
ไว้ โอ้ย คนรวยสินะเนาะเบายาก เอ่อ ท่าน ท่านผู้ชมนะครับพี่น้องที่เคารพถอยเด้อบัดนี้ ฐานที่สองจะจุดบั้งไฟล้านนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง นะครับและก็จะไม่ดับใจ นะครับ พี่น้องถอยได้นะครับบั้งไฟล้านฐานที่สอง
ด้วยความเคารพ
บอกบอกไว้ก่อนนะครับบอกไว้ก่อนท่านหาความปลอดภัยของตัวเอง
เลขาอำ เจ้าอย่าเสียงข้างไหล
เออ
ผ้ามูผ้าพีผ้านอกออกแน่ท่านเลขา จะเป็นตัวอย่างที่พอดีหรอกเออไอ้ด้วยความเคารพ นับออกมานะครับมันเป็นของไฟลาน ด้วยความเคารพ
ฐานที่สองเราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่งนะครับฐานที่สองว่าไงครับ
ฐานที่หนึ่ง ฐานที่
ฐานที่สองยังไม่ยังไม่เรียบร้อยนะครับตกแต่งยังไม่เรียบร้อย
ครับ
ขออนุญาตก่อนนะครับฐานที่หนึ่ง
ท่านอาจารย์ขออนุญาตประตูเข้า
ครับผม
บ้องไฟเข้าไม่ได้ท่านอาจารย์ประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ของเทพเวลานะครับเพิ่นมาบอกว่าจะคนเราจะเศร้าคุณเขาว่าได้เลยเดี๋ยวนี้บังไฟหลายนะครับเทพเวลาเยอะมาก
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่า
ฐานฐานที่สองหลบก่อนได้ไหมครับปล่อยฐานที่หนึ่งแล้วจะได้ขึ้นพร้อมกัน โอเคนะครับฐานที่สองหลบก่อนได้ไหม
ล็อกข้อละไปลูกหลานล็อกข้อละไป
เจียสมเจียสมเนี่ย
เอาล็อกคอแล้ว เอาหลบก่อนครับหลบรถนิดเดียวจะได้ขึ้นพร้อมกันได้หลายหลายค่ายได้หลายฐาน
ไม่มากสลับ
ไอ้เจียสมหันหน้าเข้าสู่เจ้าเย้าหลังเข้าสู่ไหม
เอา เอาครับครับเอาพูดทีละคนครับ
เออ
เข้าใจนะครับเข้าใจ
เอาเอา โอเคนะครับ
รักษา โอเคครับ
นะครับให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่หนึ่งนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสี่สิบสี่ของคุณพัสวุฒิแสงแดงพร้อมครอบครัว มอบหมายให้ทางด้านเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุรเวศสาม สอง หนึ่งไป
พอเยฮูบ้านบัวงามเด้อพอเยฮูบ้านบัวงามไปหาพี่น้องในจุดกองเมื่อการเด้อพอเยฮูบ้านบัวงามเด้อ เพิ่นบอกให้ประกาศด้วย
ที่
ดาบเรียบร้อย
ให้อ่านซื่อ
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับที่เบิงเดอร์มันไปยังไง
ความพร้อมมาที่ฐานที่สี่นะครับ
ฐานที่สี่ number หนึ่งสาม
ครับผม
นายชิ ชาพัฒน์
วิชาพัฒน์เจริญลำ
เจริญลำ
เข้าใจครับ ชัดเจน
มาแต่ที่มาแต่แต่บุรีรัมย์หมดละ
ครับ บุรีรัมย์แน่นอน
มีความ
ฐานที่สามนะครับฐานที่สามล็อกข้อไปก่อนนะลูก ล็อกข้อไปก่อน หลังจากฐานที่สี่เสร็จนะครับเราจะจุดบั้งไฟล้านนะครับอยู่ฐานที่สองขอข้อมูลเลยนะครับเราจะได้เตรียมความพร้อม นะครับ
นัมเบอร์สามสี่ครับท่านอาจารย์
ครับผมนัมเบอร์สามสี่
คุณปิยะ ละ ปิละเนตรวงศ์ก็เป็น
คนพีละไหม
บ้านเฮาอยู่หรอก
พีละพีดุมเวสากลการช่างสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โก้ สากลนะครับสากลแห้ง
ฮะ
ฐานที่สี่หลบนะครับสาม สองหนึ่งไป
นั่นเป็นนั่งเพี้ยนเตรียมทหารเรียกเราตำรวจ สื่อกิ่งนิ่ง เออโอ้ยอกโอ้รอเด้อครับเด้อ
ถูกต้อง เลือกจริงๆครับเลือกตำรวจครับ ไม่มีตัวสอบอยู่ที่หลักยี่สิบตัว
เราจะจุดฐานที่หนึ่งก่อนนะครับ
ของคุณอภิสิทธิ์แก่นนาคำ มอบหมายทางด้านเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทหมายเลขเจ็ดสิบสอง สาม สอง หนึ่งไป
พี่น้องที่เคารพครับ บัตรที่นี่เข้าสิจูดบังไฟล่างเด้อ พี่น้องถอยเลยครับถอยให้ไกลถอยให้ไกล รักษาเจ้าของเอง นะครับฐานที่สองนะครับบังไฟล่างเด้อบัตรนี้เด้อ